สวัสดีครับ พบกับผมครับ เกียรติรัตน์จินดามณีครับ จาก PORLOR Express เพื่อนแท้แม่ค้าออนไลน์ครับ วันนี้ PORLOR Express ครับ มี ห้า เกร็ดเคล็ดลับดีๆ ที่จะมาแบ่งปันให้กับทุกท่าน เพื่อทำให้ลูกค้าของท่านเนี่ยเกิดการซื้อซ้ำครับ ข้อที่หนึ่งครับ สินค้าของท่านต้องดีมีคุณภาพนะครับ ท่านอาจจะทำให้ลูกค้าซื้อได้ในครั้งแรกครับ แต่จะซื้อซ้ำลูกค้าเนี่ยต้องได้สินค้าที่ดีครับต้องมีคุณภาพได้มาตรฐานเอาไปใช้แล้วไม่แพ้ หรือเอาไปทานแล้วอร่อยนะครับ เกิดประโยชน์กับเขาจริงๆ ตอบโจทย์ของเขาจริงๆนะครับ ถ้าสินค้าของท่านไม่ได้คุณภาพ ลูกค้าไม่ซื้อซ้ำอย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นครับ ทำสินค้าของท่านให้ดี มีคุณภาพที่สุดโฟกัสที่ตรงนี้ครับ สินค้าที่ดีจะทำให้ลูกค้าเกิดการซื้อซ้ำและบอกต่ออย่างแน่นอนเลยทีเดียว ข้อสองครับ บริการของท่านต้องดีนะครับ การที่มีสินค้าดี ไม่เพียงพอครับ บริการของท่านต้องดีด้วยครับ เช่น ลูกค้าซื้อสินค้าของท่านไปแล้ว ท่านมีการโทรไปพูดคุยกับเขาไหมครับ ว่าวิธีการใช้ใช้ยังไง โทรไปสอบถามไหมครับ ว่าเขาได้รับสินค้าแล้วหรือยังนะครับ หรือลูกค้าซื้อไปแล้วนะครับ เขาใช้ไม่เป็นเขาติดต่อกลับมาหาเราพูดคุยกับเรา เราให้ข้อมูลเขาดีไหมครับ ทุกวันนี้ครับ สินค้าในท้องตลาดมีเหมือนเหมือนกันเยอะแยะไปหมดเลย ราคาก็ใกล้เคียงกันครับ แต่การที่จะเอาชนะกันได้ มันอยู่ที่ใครบริการดีที่สุดใครเอาใจลูกค้าได้ดีที่สุด คนนั้นมีโอกาสที่จะชนะอย่างแน่นอน และลูกค้าก็มีโอกาสกลับมาซื้อซ้ำอย่างแน่นอนครับ ข้อสามครับ เก็บข้อมูลลูกค้าอย่างเป็นระบบ เมื่อเราเก็บข้อมูลลูกค้าอย่างเป็นระบบครับ เรารู้ครับว่าใครซื้ออะไร ซื้อเมื่อไหร่ มันจะหมดเมื่อไหร่ครับ สิ่งที่เราทำได้ก็คือการที่เราติดต่อหรือการ follow up ลูกค้านะครับ ในการที่จะทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าเราห่วงใยเขา เราใส่ใจเขานะครับ ตั้งแต่กระบวนการที่ผมว่าไปนะครับเขาได้รับสินค้าแล้วเราโทรไปได้รับสินค้าหรือยัง โทรไปบอกวิธีการใช้อะไรต่างๆ เหล่านี้ครับจะทำให้ลูกค้าเนี่ยหนึ่งครับเห็นถึงความใส่ใจในเรื่องของบริการของเราครับ ขณะเดียวกันครับ เรามีข้อมูลของลูกค้าเราก็สามารถนำมาวิเคราะห์ได้ครับ ว่าเราต้องทำอะไรยังไงต่อไป ลูกค้าช่วงอายุเท่าไหร่ที่เขาชอบสินค้าของเราเขาซื้อด้วยเหตุผลอะไรยังไงนะครับ เหล่านี้ครับนำมาทำเป็นเรื่องของตัว Data Driven Marketing นะครับ หรือการ ขับเคลื่อนตลาดด้วยการใช้ข้อมูลของลูกค้านะครับ ใครเก็บข้อมูลลูกค้าได้เป็นระบบ และทำบริหารจัดการได้ดีที่สุด คนนั้นมีโอกาสที่จะทำให้ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำได้มากที่สุดครับ ข้อสี่ครับ สื่อสารกับลูกค้าอย่างสม่ำเสมอครับ ลูกค้าซื้อของไปแล้ว เราอย่าทิ้งเขาไว้นะครับ เราต้องส่งข้อมูลที่เป็นประโยชน์ให้กับเขานะครับ ตั้งแต่เรื่องของกระบวนการใช้นะครับ หรือวิธีการดูแลสินค้านะครับ เรื่องของวิธีการทานนะครับ หรือข้อมูลอะไรที่มันเป็นประโยชน์กับเขานะครับ ใช้ช่องทางเช่น line โอ เอ ทำเรื่องของการ broadcast ไปนะครับ ทำช่องทางเรื่องของตัว Facebook นะครับ เราจะโพสต์ลักษณะของที่เป็น Facebook หรือทำลักษณะของตัว Inbox Broadcast ไปก็ได้นะครับทำช่องทางในเรื่องของตัว YouTube นะครับ หรือแม้กระทั่งใช้ช่องทางในการทำ Email Marketing นะครับ บางท่านครับอาจจะใช้วิธีการในเรื่องของการโทรนะครับไปให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับลูกค้า เราต้องมีการสื่อสารกับลูกค้าอย่างสม่ำเสมอ ลูกค้าได้ข้อมูลอย่างสม่ำเสมอ เขาก็คิดว่าเราเป็นเพื่อนเขานะครับ เป็นมิตรกับเขานะครับ วันหนึ่งที่เขาอยากได้สินค้าหรือบริการเขาก็จะคิดถึงเรานะครับ ใครสื่อสารสม่ำเสมอและดูแลลูกค้าอย่างสม่ำเสมอ โอกาสที่จะทำให้ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำมีเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนเลยทีเดียวครับ ข้อ ห้า ครับ กระตุ้นให้เกิดการซื้อซ้ำจัดโปรโมชั่น จัดให้เขาเป็นคนพิเศษสำหรับธุรกิจของเรา ลูกค้าที่มีการซื้อสินค้าแล้วครับ เราต้องทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าเขาเนี่ยเป็นคนพิเศษ เป็นระดับ วี ไอ พี นะครับ เพราะฉะนั้นการที่จะเป็นระดับ วี ไอ พี เรามีสินค้าคอลเลคชันอะไรใหม่ๆออกมานะครับ เราก็ควรที่จะให้เขาเนี่ยได้ลองใช้ก่อนนะครับ ได้เป็นลูกค้าก่อนด้วยราคาที่พิเศษสุดนะครับ และเมื่อลูกค้าได้รับความรู้สึกว่าเป็นคนพิเศษครับ เขาจะสนับสนุนเราและเขาจะกลับมาซื้อซ้ำ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ เขายังมีโอกาสในการที่จะบอกต่อสินค้าและบริการของเราให้กับเพื่อนๆของเขาด้วย และนี่ก็คือ ห้า เกร็ดเคล็ดลับครับ ที่ปลอนำมาฝากให้กับทุกท่านในวันนี้ ลองนำกลับไปประยุกต์ใช้กับธุรกิจของท่านดูครับ รวมถึงแชร์บอกต่อเพื่อนๆด้วย และอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งช่อง PORLOR Express ไว้นะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดอัปเดตข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับการทำธุรกิจออนไลน์ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ